สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้ คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดู วิธีการเลือกใช้เข็มนะครับนี่นะครับ นี่นะก็ จากคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็พาไป จูนนะครับ คาบูนะครับว่า จูนยังไงนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆเอาเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับก็ จะสังเกต ว่า เข็มทุกอันเนี่ยจะไม่เหมือนกันทั้งหมดเลยนะนี่นะ มาให้ดู ทีละอันเลยนะก็ จากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผม จูนคาบูเนี่ยผมก็ใช้เข็มตัวนี้นะ นี่ เดี๋ยวจะหยิบให้ดูนะ นี่นะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบสักอันหนึ่งก็แล้วกันนะ นี่ มาดู นะครับก็จากคลิปที่แล้วเนี่ยผม ได้ทำคลิปวิธีการจูนคาบูนะครับ ก็ ผมใช้เข็มตัวนี้ครับ เข็มที่ผมทำเองนะครับนี่นะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะไม่เหมือนกับเข็มทั่วไปนะครับนี่นะ ดูระยะความอวบตรงนี้นะของผมเนี่ยจะเต็มเลยนะ3 มิล เป๊ะๆเลยนะครับ ส่วน ตัว ของนี้เนี่ยมันจะ ตรงที่เข้าลูกเร่งเนี่ยมันจะหนา 2.5 มิลนะ ก็มีจะระยะคอหน่อยหนึ่งนะ ดูร่องนะครับนี่ เดี๋ยวกล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะจับภาพให้ดูนะนี่ ร่อง ก็สังเกตว่าผมก็ทำขึ้นมาเองครับ ก็ ทำมาจากอะไรนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ก็ได้สัญญาว่าจะมาให้ดูวิธีการทำเข็มนะครับ นี่นะ จะเป็นหลอดทองเหลืองนะครับนี่ ก็มันจะมาแบบแท่งแบบนี้เลยนะครับ มันมีความหนา 3.2 มิลนะครับเขาเอาไว้เอาไปเชื่อมสแตนเลสอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ เราก็ผ่าไปร้านกลึงนะกลึงเจ้าตัวร่องตรงนี้นะ นี่ กลึงเจ้าตัวร่อง แบบนี้ กี่ร่องก็เอาตามที่ความชอบเลยนะครับนี่ ก็ผมจะทำ3ร่องนะครับนี่ ตัวที่ผมเอาไปใช้งานก็ตัวนี้เลยนะครับตัวที่ว่าผมจูนนะครับก็ การจูนเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันทั้งหมดเลยนะครับ นมหนูอากาศนะครับแล้วก็ นมหนูหลักนะครับ นี่จะให้ดูนะครับ นี่ ยกตัวอย่างนะครับนี่ มันจะสัมพันธ์หมดนะครับนี่ เดี๋ยวตั้งให้ดูนะครับเดี๋ยวแกะจากคาบูเลยนะครับ ก็ พามาอธิบายวิธีการจูนคาบู ไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ คลิปนี้เนี่ยจะพามาดูเข็มนะครับหลักๆนะครับนี่ การทำงานของคาบูเนี่ย รอบเดินเบาเนี่ย ก็ จะกินจากตรงนี้นะครับนี่ ถ้าถอดออกมาเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้าภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า Pilot Jet นะ ก็จะทำงานในรอบเดินเบานะครับนี่นะ ส่วนตัวนี้เนี่ย จะทำงานในรอบสูงอย่างเดียวนะครับ ส่วนรอบกลางเนี่ย หน้าที่ก็เข็มกับลูกเร่งนะครับเดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับ อันที่จริงคลิปนี้เนี่ยก็พามาดู วิธีการปรับแต่งเข็มอย่างเดียวนะแต่ว่าเสริมให้หน่อยก็แล้วกันนะครับนี่ นี่นะ การเร่ง นะครับนี่นะเจ้าตัว ลูกเร่งนะครับมันจะสัมพันธ์กับเจ้าตัวนี้นะครับเข็มเร่งนะครับ เข็มเร่งเนี่ยมันจะมีเจ้าตัวหลอดเข็มเร่งนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับนี่จะชี้ให้ดูนะนี่หลอดทองเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมมี อะไรชุดซ่อมอยู่นะเดี๋ยวจะแกะให้ดูก็แล้วกันนะ นี่ หลอดเข็มเร่งนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวที่ผมชี้เมื่อกี้เนี่ย เราแกะแกนตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ด้านในนะครับตัวนี้นะ ที่โผล่ทองเหลืองตัวนี้นะ พามาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบเดินเบานะครับที่ว่าเราสตาร์ทก็ดึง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 ก็จะดูดน้ำมันจากตรงนี้นะครับ นี่นะอากาศเข้าจากรูตรงนี้ โดยวิธีการปรับสกรูอากาศตรงนี้นะ ปรับอากาศเข้ามากเข้าน้อย ปรับเปิดมากอากาศเข้าเยอะ น้ำมันก็เข้าไปเยอะไปด้วยนะครับ สัมพันธ์นะครับ รูตรงนี้เนี่ยจะดูดผ่าน ควบคุมด้วยน็อตตัวนี้ แล้วก็ มา ทะลุตรงนี้นะครับ ที่นมหนูเดินเบา หรือว่าไพลอตเจ็ตนะครับ แล้วก็จะทะลุมาตรงนี้นะครับ นี่ ทะลุมาตรงนี้ นะครับ แล้วก็พอเวลาเราเร่งเบาๆเนี่ย มันจะมีรูตรงนี้อีกรูหนึ่งนะครับ ที่อยู่ด้านในนะครับ นี่ นี่นะครับ ก็รอบเดินเบาก็จะอยู่ตรงนี้ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Pilot Jet นะหรือว่าภาษาช่างบ้านเราก็เรียกว่านมหนูเดินเบา หรือว่านมหนูอากาศนะครับ ก็เรียกได้หมดนะครับ ตามที่ถนัดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนในรอบสูงเนี่ย ส่วนในรอบสูง นะครับ ก็ ช่วงคันเร่งเปิดหมดแบบนี้นะครับ ยกหมดนะครับ อันนี้ครึ่งคันเร่ง อันนี้ยกหมด ก็จะเป็นหน้าที่เจ้าตัวนี้ เมนเจ็ตนะครับ หรือว่า นมหนูหลักนะครับ รูใหญ่หรือว่ารูเล็กก็อยู่ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวนี้เลยนะ ก็แนะนำให้ซื้อเป็นแผงแบบนี้นะครับ ถ้าจะจูนคาบูนะครับ ส่วนในรอบกลางนะครับ นี่จะใส่ให้ดูเลยนะส่วนในรอบกลางนะครับ ส่วนรอบกลางประมาณนี้ จนถึงรอบกลางประมาณนี้ แล้วก็ ประมาณนี้ นะครับมันจะมี3ช่วงนะผมให้ช่วงนี้ช่วงหนึ่ง แล้วก็กลางคันเร่ง แล้วก็ เกือบจะเปิดหมดนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ ตัวนี้อย่างเดียวนะครับ เข็มเร่งนะครับ เข็มเร่งจะสัมพันธ์กับหลอดตัวนี้นะครับ ทำไมผมถึง ทำเจ้าตัวนี้นะครับ เข็มเร่งเองนะครับนี่ ก็ เราสามารถ ปรับผสมนะครับ อันนี้เนี่ย จะให้ดูนะครับ เข็มเดิมๆของ n pro นะครับนี่ ความเรียวมันจะแบบนี้นะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับนี่ มันจะลงเรียวแล้วก็ตรงนี้เนี่ย มันจะเสมอนะครับ ถ้าผมวัดเนี่ยก็จะประมาณสัก 2 มิลหรือว่ามิล5นะครับ ก็เริ่มจากตรงนี้ ลงไปข้างล่างเท่ากันหมดเลยนะครับ ส่วนของเคเหลี่ยม นี่ยกตัวอย่างของเคเหลี่ยมนะครับ มันจะค่อยๆเรียวนะครับ เริ่มจากตรงนี้แล้วก็ค่อยๆค่อยๆเรียวค่อยๆเรียวค่อยๆเรียวนะครับ ส่วนของ n pro เนี่ย มันจะเป็นแบบ มันเรียวตั้งแต่ตรงนี้เรียวเรียวลงมา พอมาถึงจุดตรงนี้เนี่ยมันก็จะเรียวเท่ากันนะครับ อันนี้เนี่ย มันจะเกิดสภาวะน้ำมันท่วมช่วงปลายนิดหนึ่งนะครับ ผมก็เลย เกิดแนวคลิปนะครับแล้วก็ ใช้วิธีการนี่ อันนี้มันจะมีรอย mark อยู่นะ ผมก็จะใช้วิธีการแต้มเมจิกนะครับ พามาให้ดูนะครับนี่ แต้มเมจิกแบบนี้ แต้มเข้าไปนะแต้มตั้งแต่จุด slow นะครับนี่ ตรงนี้ ก็ต้องหาให้เจอนะครับจุด slow อยู่ตรงไหนนะครับนี่อยู่ตรงนี้ ก็เอาง่ายๆนะผมจะตีภาพให้เห็นแบบชัดๆนะครับนี่ จุด slow ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยเลี้ยวนะครับ เราหาจุดนี้ให้เจอนะครับ ประมาณนี้นะ ผมจะยกตัวอย่างก็แล้วกันนะ ค่อยๆไล่ระดับไปนะ สมมุติ ผมได้จุดแล้วจะเป็นตัวนี้ แล้วก็ mark จุดสักระยะห่างประมาณนี้ ขีดเข้าไป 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 แล้วก็เอาเวอร์เนียนะ วัดนะจากตรงนี้ มีค่าเท่าไหร่ สมมุติ 2.5 แล้วก็จับของเข็ม n pro เหมือนกันนะ mark เหมือนกันเลยนะครับหาจุด slow ก่อนนะครับนี่จุด slow ตรงนี้ ผมขีดคร่าวๆก็แล้วกันนะ เพื่อนๆต้องไปหาจุด slow ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ นี่จุด slow ตรงนี้ พอได้แล้วก็จดแบบเมื่อกี้เลยนะนี่ mark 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 แล้วก็ เราไปลองกับเข็มเดิมก่อนนะครับ พอเราลองเข็มเดิมเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็ลองเอาเข็มเคเหลี่ยมที่ผม mark ไว้เมื่อกี้เนี่ยตัวนี้ ลองไปเปรียบเทียบดูนะครับ ว่า อันไหนดีกว่ากันนะสมมุติ ช่วงต้น ของ n pro ดีนะดีมากเลยนะ แต่ว่าช่วงท้ายมีปัญหาช่วงกลางกับช่วงท้ายมีปัญหาแต่ว่าเข็มเคเหลี่ยม ช่วงท้ายกับช่วงกลางดีนะช่วงต้นออกจะ มีปัญหานิดหนึ่งนะทีนี้ ผมก็เลย วัดส่วนผสมนะเอา สมมุติช่วงต้นของ n pro D นะครับแล้วก็ mark จุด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 เข้าไปนะครับ เช่นนะครับ เราก็เอาช่วงต้น ของเคเหลี่ยม นะครับช่วงนี้ ถ้าเพื่อนๆไปลองแล้วรู้สึกว่าของเคเหลี่ยมดีนะก็เอาช่วงต้นของเคเหลี่ยม ส่วนช่วงกลางนะครับนี่นะ ของเคเหลี่ยมสู้ของ n pro ไม่ได้ก็เอาของ n pro นะครับ มาผสมกันนะครับ ผมก็เลยเกิดแนวคิดแบบนี้นะครับ ทำเข็มขึ้นมาเองนะครับนี่ อันนี้เข็มที่ผมทำเองนะครับก็สังเกตความอ้วนนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ เข็มของผมเนี่ย ความอ้วน จะไม่เหมือนกันกับของเคเหลี่ยมแล้วก็ n pro นะครับ เราจะผสมส่วนผสมทั้งสองอันนี้นะเพื่อจะให้เหมาะกับรถของเรานะนี่ เวลาลูกเร่งขึ้นนะครับนี่ ก็จะมีระยะช่องว่างตรงนี้นะ นี่ เปิดสุด กลางแล้วก็ต้นคันเร่งนะนี่ ก็ใช้วิธีการ ผสมนะนี่ ผสมเข็ม n pro กับเข็มเคเหลี่ยมนะก็ใช้วิธีการเอาเวอร์เนียร์มาวัด แล้วก็ ให้มันมาอยู่ในเข็มของเราทำนะนี่ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ การทำงานของเข็มเนี่ย มันจะมีส่วนในรอบต้น รอบต้นไม่เท่าไหร่นะรอบต้น ก็จะอยู่ที่นมหนูอากาศหรือว่าไพลอต7ตัวนี้นะ ส่วนกลางคันเร่ง นะครับนี่ช่วงกลางประมาณนี้ จะใส่เข็มให้ดูก็แล้วกัน นี่ เข็มจะทำงานในช่วงนี้นะ ช่วงประมาณขึ้นประมาณนี้นะ แล้วก็ รอบกลาง แล้วก็ รอบประมาณนี้ ส่วนรอบเปิดสุดเนี่ยก็จะเป็น เจ้าตัวนี้นมหนูหลักทำงานนะเต็มที่ของมันเลยนะ แล้วก็ สมมุตินะครับ เพื่อนๆทำไม่เป็นนะนี่นะ ทำเจ้าตัวเข็มไม่เป็นนะก็ไปซื้อเจ้าตัวเข็ม หลายๆเบอร์นะ อย่างตัวนี้ เดี๋ยวจะให้ดูทีละอันนะ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะ นี่นะ รหัส J J H นะครับ มีอีกหลายตัวนะของผมนะ ก็ลองไปลองใส่แล้วก็ดูอาการนะนี่อันนี้ ของเคเลียเหมือนกันนะแต่ว่ารหัส J F G นะครับ ส่วนตัวนี้ JJH นะครับ แต่ว่า จะให้ดูนะครับ กับของนี้อันนี้ก็ JJH เหมือนกันนะ แต่ระยะความยาวไม่เหมือนกันนะนี่ อันนี้จะเป็นปาก 28นะครับอันนี้ปาก30ขึ้นไปนะ ก็จะยาวหน่อยนะครับ ก็อันนี้อีกเบอร์หนึ่งครับJJQ นะครับก็ ไปลองหาซื้อเข็มหลายๆแบบนะครับ นี่ นะครับไปลองหาเข็มหลายๆแบบแล้วก็ ลองใส่ดูนะครับ แล้วก็ จะให้ดูเจ้าตัวนี้ด้วยนะ นี่ล็อกเนี่ยมันมีความสำคัญด้วยนะครับ ถ้าอยู่ล็อกล่างแบบนี้เนี่ย มันก็จะกินน้ำมันนะครับแต่ว่า เข็มเจ้าตัวเคเหลี่ยมเนี่ยมาใส่ n pro เนี่ยมันจะโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ถ้ามันยังไม่พอนะครับหรือว่าเขาเรียกยังไงมันยกไม่พอนะครับนี่จะใส่ให้ดู เนี่ยช่วงยก มันมีอาการวอดแบบน้ำมันบางนะครับ ทีนี้เนี่ย ขีดมันอยู่ด้านล่างแบบนี้แล้วนะครับก็หาเจ้าตัวแผ่นแบบหนาประมาณนี้นะประมาณกิ๊บล็อกของมันนะครับ แล้วก็ตัดให้เป็นวงกลมนะเท่านี้ แล้วก็เจาะรูให้มันเข้า ข้างในนี้รอให้มันเพื่อให้เข็ม ยกขึ้น แบบนี้ นะครับ แต่ถ้าน้ำมันมัน ออกหนาเราก็ถอดกิ๊บล็อกแล้วก็ขยับขึ้นข้างบนนะขยับขึ้นข้างบนก็จะบางนะครับ ก็คลิปนี้ ก็มาแนะนำ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วน การจูนผมก็ได้จูนไปแล้วนะใครอยากรู้วิธีการจูนก็เข้าไปดูนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับเข้าไปกดดูได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาอธิบายหลักการทำงานเลือกวิธีการเลือกใช้เข็มนะครับแล้วก็ หลักการทำงานคร่าวๆของคาบูนะครับ ก็ก่อนจะลาก็ ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับ รอบเดินเบานะครับก็จะอยู่ที่ตรงนมหนู ตัวนี้นมหนูอากาศนะครับ หรือว่า Pilot Jet นะภาษาอังกฤษเขาเรียกนะครับ ผมก็ไม่ค่อยชำนาญเรื่องคาบูเท่าไหร่แต่ว่าก็พอจูนได้นะครับนี่ รอบเดินเบานะครับ ส่วน รอบกลางก็จะอยู่ที่เข็ม นะครับสัมพันธ์กับเจ้าตัวนี้นะครับ เข็มกับเจ้าตัวนี้เราก็ต้องหานะปรับล็อกเข้าไปนะครับ ขึ้นบนขึ้นบนลงล่างลองปรับหา ที่ ระยะเข็มกับเจ้าตัวลูกชักให้มันพอดีนะครับ ส่วนรอบปลายก็จะเป็นหน้าที่นมหนูหลักตรงนี้นะครับหรือว่าเมนเจ็ตอย่างเดียวนะครับ ส่วนนมหนูอากาศก็ ปรับด้วยตัวน็อตปรับอากาศตรงนี้นะครับ ก็คลิปนี้ มาแบ่งปันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะ เข้าใจนะครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับที่ผมบอกนะครับลองเอาเข็ม n pro แล้วก็เข็มเคเหลี่ยม ก่อนเราจะทำเข็มของตัวเองแบบนี้แบบเหมือนของผมแบบนี้นะครับ เราไปลองขี่ก่อนนะครับว่า ช่วงต้นเข็ม n pro กับเข็มเคเหลี่ยมอันไหนดีกว่านะครับก็จดเข้าไปนะครับ ช่วงกลาง กับช่วงกลาง n pro กับเคเหลี่ยมอันไหนดีกว่า ก็จดเข้าไปนะครับส่วนรอบปลายก็จดเหมือนกันนะครับแล้วก็ มาปรับให้มันผสมให้มันอยู่ในเข็มของเรานะครับเข็มที่ว่าเราทำเองนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับที่กำลังหัดจูนคาบูนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปหน้าผมจะทำอะไรก็ฝากติดตามไว้ให้ด้วยนะครับกดติดตามไว้ให้ด้วยก็จะยิ่งดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ